นะครับวันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ38หักลำนะครับ นี่ครับ38หักลำ ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ปิดครับ ดูการดีดปอกครับ แรงมากครับ สุดยอดครับ สภาพใหม่จากเตานะครับ สปริงแข็งครับ ห้องเข็มเป๊ะ ทุกอย่าง พร้อมใช้ จบครับ